ครับผมก็ ขอสวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ เว็บ binar วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในหัวข้อ ที่มีชื่อว่าวิเคราะห์ราคานะครับด้วยเครื่องมือที่ชื่อว่า Fibonacci นะครับ จริงๆคลาสวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเกี่ยวกับพื้นฐานนะครับหลักการใช้งานง่ายๆนะครับของ Fibonacci นะครับซึ่ง ตัว Fibonacci เองเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ ค่อนข้างแปลกนะครับแต่ว่า มีประโยชน์นะครับมากสำหรับ ในการเทรดนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาดูกันนะครับเราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือตัวนี้นะครับที่ชื่อว่า Fibonacci นะครับ วันนี้เนี่ยอาจจะ เป็นคลาสสั้นๆนะครับไม่ได้ ลงลึกหรือว่า ใช้เครื่องมือตัวนี้ในลักษณะ ที่ค่อนข้าง advance มากนะครับเป็นลักษณะแค่หลักการพื้นฐานเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงมาดูกันเลยนะครับ ตัวของ Fibonacci เนี่ยผมขอพูดถึงประโยชน์ก่อนแล้วกันนะครับทำไมผมถึงบอกว่าเครื่องมือตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้าง แปลกนะครับประหลาดกว่าเครื่องมือตัวอื่นๆที่เรารู้จักนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราจะรู้จักเครื่องมือประเภท indicator นะครับที่ มันจะคำนวณ ค่านะครับ indicator เนี่ยมาจากราคาใช่ไหมครับแต่ว่าเครื่องมือตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างแตกต่างนะครับประโยชน์ของมันเนี่ยคือเราสามารถ หาเป้าหมายนะครับเรื่องของการย่อตัวนะหรือพักฐานของราคาในแนวโน้มนั้นๆนะครับสมมุติราคาเนี่ย มันเป็นขาขึ้นนะครับราคาเนี่ยมันขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ปรากฏว่าอยู่ๆเนี่ยราคามันมีการย่อตัวนะครับหรือพักฐานเนี่ย แล้วเราอยากรู้ว่าราคาเนี่ยมันน่าจะพักฐานหรือย่อตัวลงไป ถึงราคาที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยนะครับเราสามารถใช้เครื่องมือของ Fibonacci ตัวนี้เนี่ย นะครับในการวัดดูได้ว่าราคาเนี่ยมันน่าจะมีโอกาสนะลงไปที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งข้อดีของการรู้ ตัวนี้เนี่ยนะครับเป้าหมายการย่อตัวเนี่ยเราก็สามารถไป buy on dip นะครับหรือเข้าซื้อในช่วงจังหวะที่ราคาเนี่ยย่อตัวลงมาได้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่า ราคาเนี่ยมันย่อตัวลงมาพอดีเนี่ยแล้วที่จุด Fibonacci แล้วเกิดการเด้งตัวเนี่ยเกิดการกลับตัวขึ้นนะครับเป็นขาขึ้นต่อเนี่ย เท่ากับว่าเราจะได้ ซื้อนะครับ ผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยในราคาที่ ได้เปรียบมากๆคือราคาที่มัน ต่ำมากนั่นเองนะครับเป็นจุดที่ได้เปรียบนั่นเอง นอกจากการหาเป้าหมายของการย่อตัวนะครับหรือพักฐานแล้วเนี่ย ตัวของ Fibonacci นะครับมันยังสามารถหาเป้าหมายของการเคลื่อนที่ของราคาได้ด้วยนะครับสมมุติว่า ราคาเนี่ยเป็นขาขึ้นแล้วเราอยากรู้ว่ามันจะขึ้นไปที่ราคาเท่าไหร่เนี่ย นะครับตัว Fibonacci ตัวนี้เนี่ยนะครับ สามารถที่จะ หาได้ว่า โอเคนะครับราคาเนี่ยมันน่าจะมีโอกาสขึ้นไปถึงที่จุดไหน นั่นเองนะครับนี่คือประโยชน์หลักๆของ Fibonacci นะครับที่ เทรดเดอร์เนี่ยนิยมใช้กันนะครับ ทีนี้ผม จะมาพูดถึงนะครับว่าตัว Fibonacci เนี่ยมันคืออะไรนะครับ Fibonacci เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสัดส่วนนะครับจาก ชุดตัวเลขของ นักประดิษฐ์นะครับที่มีชื่อว่า Leonardo Fibonacci นะครับ เขาเนี่ยได้คิดค้น ชุดตัวเลขหนึ่งขึ้นมานะครับซึ่งชุดตัวเลขนี้มันเป็นชุดที่ เอาตัวเลขหลังเนี่ยบวกกับตัวเลขหน้าเนี่ยนะครับไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันจะได้สัดส่วนที่มันค่อนข้าง ตรงกับธรรมชาตินะครับเขาจะเรียกตัวนี้ว่า golden ratio นะครับหรือสัดส่วนทองคำอะไรประมาณนี้ซึ่ง ผมไม่ลงลึกในเรื่องของตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างไปในทางคณิตศาสตร์ นะครับ แต่สัดส่วนนะครับมาที่สัดส่วนที่ เรานิยมใช้เนี่ยนะครับ คืออะไรนะครับสัดส่วนที่เรานิยมใช้เนี่ยคือสัดส่วนนี้นะครับ ตามตัวเลขนี้เลยนะครับก็จะมี ประมาณนี้นะครับซึ่ง ในเครื่องมือ Fibonacci นะครับในโปรแกรม MT4 เนี่ยมันได้เซต ค่าเบื้องต้นเอาไว้แล้วนะครับ อาจจะไม่มีสัดส่วน ครบทุกสัดส่วนนะฮะแต่ว่ามันมีสัดส่วนพื้นฐานอะไรพวกนี้ครบนะครับซึ่งเราก็สามารถใช้ สัดส่วนตรงนั้นได้เลยนะครับไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมนะครับ ซึ่ง ระดับราคานะครับเดี๋ยวผมจะสอนวัด นะครับระดับราคาที่เราวัดได้ตามสัดส่วนพวกนี้เนี่ยนะครับตามสัดส่วนตัวเลขพวกนี้ มันจะเป็นแนวรับแนวต้าน นะครับที่ส่วนใหญ่แล้วมันมักจะเกิด การกลับตัวของราคานะครับเมื่อราคาเนี่ย มันลงไปถึงตรงจุดนั้นนะครับ อันนี้คือลักษณะหน้าตาของเครื่องมือนะครับ Fibonacci นะครับ มันจะเป็นขีดขีดแบบนี้ นะครับมันจะเป็นขีดขีดแบบนี้ นะครับซึ่งพอเราตีออกมาเนี่ยจะสังเกตว่านะครับ ตรงจุดเนี้ย เนี่ยเห็นไหม นะครับมันจะเป็นจุดที่มีนัยยะสำคัญบางอย่างอยู่นะครับมันจะเป็นแนวรับแนวต้าน นะหรือจุดที่มีนัยยะสำคัญบางอย่างอยู่ นะครับประมาณนี้ เราต้องการแค่นี้แหละนะครับในการวัด ตัวของ Fibonacci นะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าแนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหนนะครับ เวลาที่ราคาย่อเนี่ยย่อไปที่เท่าไหร่นะครับแล้ว เวลาที่ราคาวิ่งเนี่ยน่าจะวิ่งไปที่เท่าไหร่นะครับ มาดูเรื่องของการใช้งานนะครับว่า เครื่องมือ Fibonacci เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดกราฟจริงๆอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูกันก่อนว่าการใช้งานเนี่ยใช้งานยังไงนะครับสำหรับการ หานะครับว่าราคาจะย่อไปที่เท่าไหร่เนี่ยให้ลากจากจุดกลับตัวนะครับก่อนหน้าเนี่ย ไปถึงจุดสูงสุดหรือต่ำสุดก่อนนะครับ แล้วผม ขอเปิด กราฟจริงๆเลยแล้วกัน นะครับ ใช้เป็นตัวทองคำนี้เลยนะครับ แล้วเราก็นี่นะครับ เครื่องมือเนี่ยมันจะชื่อว่า Fibonacci Retracement นะครับหรือ สัญลักษณ์ของมันเนี่ยจะเป็นขีดๆนะครับแล้วก็มีตัว F ห้อยอยู่ นะครับ ก็วิธีการลากนะว่าราคาเนี่ยมันจะย่อตัวที่เท่าไหร่นะสมมติ ผมอยากรู้ว่าราคาที่มันเด้งขึ้นมาตรงนี้เนี่ย นะครับมันจะย่อตัวไปที่ประมาณเท่าไหร่ผมก็ตี จากตรงนี้เนี่ยซึ่งเป็นจุดกลับตัวก่อนหน้านะครับผมก็ตีขึ้นมาถึงตรงนี้ นะครับ ก็คือจุดสูงสุดก่อนที่มันจะย่อตัวลงมาเนี่ย เพื่อดูว่าจังหวะที่มันย่อตัวลงมาตรงช่วงนี้เนี่ย มันจะย่อตัวลงมาที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมขอตั้งค่าให้มัน อ่านง่ายก่อนเนาะ ผมเซตเป็น default ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขยายให้เส้นหนาขึ้น ก็จะได้ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ หมายความว่าไงหมายความว่า จังหวะที่นะครับราคาเนี่ยเริ่ม ย่อตัวลงมาตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็วัดเลยปุ๊บ ราคาเนี่ยน่าจะย่อส่วนใหญ่แล้วนะครับราคาเนี่ยมันจะลงมาที่สัดส่วน 61.8% นะครับ 61.8% ซึ่งปรากฏว่าราคาเนี่ยมันย่อลงมาถึงตรงนี้นะครับ 61.8% เนี่ย ซึ่งเป็นสัดส่วนที่ราคามันจะกลับตัวตรงนี้นะครับและขึ้นต่อ ผมก็ทำการ buy on dip นะครับหรือซื้อในจังหวะที่ราคาเนี่ยมันย่อตัวลงมาที่โซนนี้ ซึ่งปรากฏว่า มันก็ค่อนข้างได้ผลเพราะว่า หลังจากที่ราคาเนี่ยลงมาชนนะครับ ตรง 1920 เนี่ย ราคาก็ กลับตัวขึ้น นะครับ ถามว่าขึ้นมาถึงตรงไหนนะครับขึ้นมาถึง ตรงนี้เลยนะครับก็คือแถวๆ1980ประมาณนี้1990นะครับประมาณนี้ นั่นเองนะครับนี่คือวิธีการใช้สำหรับการ buy on dip นะหรือซื้อในจังหวะที่ราคาเนี่ยย่อตัวนะหรือหา ว่าราคาเนี่ยน่าจะย่อตัวไปที่จุดไหนนะครับซึ่งถามว่ามันย่อลงมาที่ 61.8 ทุกครั้งไหม ก็ไม่ทุกครั้งนะครับ บางครั้งเนี่ยราคาย่อมาเพียงแค่ ตรง 23.6 หรือ 38.2 เท่านั้นเองแล้วก็ขึ้นต่อนะครับซึ่งถ้าเกิดกรณีนั้นเนี่ยหมายความว่า ราคาในช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นแนวโน้มขาขึ้นที่ รุนแรงนะครับค่อนข้างแข็งแรงเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเป็นแนวโน้มที่แข็งแรงเนี่ยมันจะย่อตัวไม่เยอะนะครับมันจะย่อตัวนิดเดียวแล้วก็ขึ้นต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องนะครับคอยเช็คด้วยว่า ราคาเนี่ยมันทะลุ สัดส่วนที่ 23.6 ลงมาหรือเปล่า นะครับเนี่ยอย่างจังหวะนี้นะครับที่ราคาเนี่ยลงมาแตะโซนๆเนี้ยแล้วมันก็ ยึกยักก่อน นะครับก่อนที่มันจะหลุดลงมาจริงๆเนี่ย นะครับก็ต้องเช็คด้วยว่า อย่างที่ผมบอกว่า ตามสัดส่วนเนี่ยนะครับระดับราคาตามสัดส่วนตรงนี้เนี่ยมันเป็นแนวรับแนวต้านนะครับ ประมาณนี้ นะครับก็ถามว่าซื้อตรงนี้เนี่ยแล้วจะ ตั้ง TP SL ยังไงนะครับ โดยปกติเนี่ยเขาจะตั้ง SL ไว้ที่ ข้างล่างนะครับก็คือ low ที่แล้วนั่นเอง นะครับถ้าเกิดว่าราคาเนี่ย มันลงมาชน 61.8 นะครับแล้วมันเด้งเนี่ย เด้งอาจจะเด้งเยอะเด้งน้อยแล้วแต่นะครับแล้วมันลงไปใหม่เนี่ย มันไม่ขึ้นไปทำ new high เนี่ยนะครับแล้วมันลงต่อเนี่ย นั่นหมายความว่าราคาเนี่ยมันไม่ได้ย่อนะครับหมายความว่าราคาเนี่ยจริงๆแล้วมันกลับตัวตรงนี้คือจุดกลับตัว นะครับแล้วลงต่อแต่ถ้าราคาเนี่ยมันลงมาชน นะครับแนวรับเนี่ยสักแนวหนึ่งนะครับแล้วกลับตัวขึ้นเนี่ย นะครับแล้วทำ new high เนี่ยแสดงว่าราคาตรงนั้นเนี่ยคือชุด ของราคาที่ย่อตัวนะครับ ถามว่าจะขายตรงไหนนะครับ วิธีการดูเนี่ย จริงๆมันต้องรอให้ราคาเนี่ยมันเบรกก่อนนะครับ ผมขอหา โอเคนะครับ สมมุติว่า ราคาเนี่ยมันย่อชุดนี้ใช่ไหมครับ มันย่อชุดเนี้ย เอาชุดนี้ดีกว่า มันย่อชุดนี้ถูกไหมมันขึ้นมาแล้วมันย่อเนี่ย ผมอยากรู้ว่า สมมติอันนี้ขึ้นมานะ แล้วก็ย่อ นะครับปรากฏว่าย่อเนี่ยทะลุ 61.8 ลงไปได้นะครับแต่ว่ามันไม่ new low นะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ new low เนี่ยมันก็หมายความว่ามันยังย่ออยู่นะครับ แต่ย่อค่อนข้างลึกเนาะ ทีนี้ถามว่า แล้วเราจะ หาเป้าหมายราคายังไงนะครับ วิธีการหาเป้าหมายราคาเนี่ย เราต้องรอให้ราคาเนี่ยมันทะลุ ไฮเก่าไฮเดิมก่อนนะครับซึ่งเป็นจุด เลข0เนี่ย พอราคาทะลุนะครับให้เราวัด นะครับ จาก เนี่ยไฮเก่าเนี่ยลงไป จุดที่มันย่อ นะครับลึกที่สุดเนี่ย วัดแบบนี้นะครับวัดจากไฮลงไปลึกที่สุดการย่อลึกที่สุดเนี่ย เราจะได้นะครับเป้าหมายราคาแล้ว เป้าหมายราคาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ ประมาณ สัดส่วนที่ 161.8% นะครับ 161.8% อันนี้จะเป็นเป้าหมายราคาที่ ราคาเนี่ยน่าจะไปถึงมากที่สุดสมมติ เมื่อกี้เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับที่เราวัดขึ้นมาเนี่ย ว่าราคาเนี่ยย่อลงไปที่เท่าไหร่นะ สมมติเราจะใช้ Fibonacci ในการซื้อขายเนี่ยนะครับเราวัดขึ้นมา ปั๊บปรากฏว่า เราซื้อที่ 61.8 เลยนะครับแล้วเรารอคัดเมื่อราคาหลุดโลแต่ปรากฏว่าราคาไม่หลุดโลนะครับ เราซื้อที่ 1490 เนี่ย นะครับ แล้วเราจะ TP ที่เท่าไหร่นะครับ เราก็วัดลงมานะครับจากจุดสูงสุดเนี่ย วัดลงมาจากจุดที่มันย่อไปต่ำที่สุดนะครับ เราก็จะ TP ประมาณ ร้อยไม่ใช่ 1,615 นะครับเป็นจุด TP แรก ที่ราคาน่าจะมีโอกาสถึง ได้ง่ายที่สุด นะครับได้ง่ายที่สุด ถามว่าตรงนี้เนี่ยมีโอกาสถึงไหมที่สัดส่วน 261.8 เนี่ย มีโอกาสถึงแต่น้อยกว่า 161.8 นะครับ ซึ่งเราก็จะสังเกตว่า มันมาถึงนะครับแล้วก็ สัดส่วนที่มีโอกาสถึงน้อยที่สุดคือ 423.6 นะครับเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุดแล้ว จริงๆมีมากกว่านั้นอีกนะซึ่งมันจะอยู่ที่ประมาณ600 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถามว่ามันถึงไหมมันก็ถึงได้นะแต่ว่า มันจะต้องวัดใน time frame ที่สั้นๆนะครับก็คือ ถ้าเกิดว่า เราวัดชุดที่มันย่อ น้อยๆเนี่ยนะครับ มันก็มีโอกาสถึงเช่นเดียวกันนะอย่างเช่นผมวัด วัดชุดนี้ นะครับ เดี๋ยว เนี่ยสมมติผมวัดชุดนี้ซึ่งมันเป็นชุด ที่เล็กมากๆเนี่ย มันก็ถึงนะ400กว่า นะ ก็ จุดสังเกตนะครับคือ เราก็ควรดูด้วยว่า โอเคเราวัดขึ้นมาเนี่ยเราวัดเป้าหมายขึ้นมาเนี่ย มันมีโอกาสที่มันจะถึงหรือเปล่า นะครับก็ต้องดูด้วยอย่างชุดเนี้ย ชุดการย่อตรงนี้เนี่ยมันกว้างมาก นะครับมันกว้างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าที่ 61.8 เนี่ย 161.8 เนี่ยเป็นไปได้ นะครับเป็นไปได้แต่ถามว่าที่ 261.8 หรือ 423 เนี่ยตรงนี้เนี่ย นะครับ ซึ่งมันราคาประมาณ 2,500 เนี่ยมันเป็นไปได้ไหมนะครับที่มันขึ้นตรงนี้เนี่ย 1,700 มา 2,500 เนี่ย นะครับราคาทองคำเนี่ยขึ้นรวดเดียวจาก 1,700 มาถึง 2,500 มันก็ค่อนข้างเป็นไปได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะเลือกเป้าหมายที่ประมาณ 161.8 นะครับซึ่ง มันก็ สมเหตุสมผลนะครับที่ 1,850 นะขึ้นมาจาก 1,600 1,700 ประมาณนี้นะครับ นี่คือข้อสังเกตนะ แต่ถ้าเกิดว่า ผมวัดแล้วเนี่ย นะครับปรากฏผมใช้ช่วงที่ราคามันย่อน้อยมากๆเนี่ยผมวัด นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย เซตการย่อตรงเนี้ยว่าเป้าจะอยู่ที่เท่าไหร่ อย่างตรงนี้เนี่ย มันขึ้นมาชนที่ 261.8 นะครับจากการย่อชุดนี้นะ แล้วเบรกปุ๊บเนี่ยมันขึ้นต่อเรื่อยๆขึ้นมาที่ 261.8 ซึ่งมันเป็นไปได้เพราะว่ามันเบรกจาก จุดเนี้ย 1,675 นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ก็ 1,728 นะครับก็เป็นไปได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นไปได้อยู่นะ 1,790 1,780 เนี่ยขึ้นมาจาก 1,675 เนี่ยขึ้นมาที่ 1,780 มันก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่า เราวัดโดยใช้เราใช้ชุดราคาเนี่ย ตรงไหนนี่คือความยากของเครื่องมือนี้นะครับ ว่าเราจะวัดจากจุดไหนไปจุดไหนเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องฝึกฝนด้วยนะครับ ต้องหัดใช้เครื่องมือตัวนี้ นะครับ บ่อยๆนะเราจะได้เห็น ความเป็นไปได้ว่าโอเคถ้าเกิดราคามาแบบนี้ นะครับ มันจะขึ้นมันวัดจากจุดไหนไปถึงจุดไหนแล้วมันจะขึ้นไปถึงหรือไม่นะครับก็ต้อง ใช้ ความชำนาญด้วยอย่างตรงนี้เนี่ย นะครับถามว่าผมวัดจากตรงนี้ได้ไหมนะครับ ว่าราคาเนี่ยมันจะขึ้นมาถึงตรงไหน ก็ได้นะครับก็จะสังเกตว่าโซนเนี้ย สัดส่วนที่ 61.8 เนี่ยมันก็เป็นแนวรับมันก็เป็นแนวต้าน นะครับ เนี่ย ทุกสัดส่วนเลย จะมีนัยยะทั้งหมดนะครับจะมีนัยยะทั้งหมด นี่คือความแปลกของ เครื่องมือตัวนี้นะครับแล้วก็ความพิเศษของมัน วัดจากจุดนี้ได้ไหม ก็ได้นะครับก็ได้ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็เป็นแนวรับ นะครับที่ 61.8 ก็เป็นแนวรับ นะครับตรงนี้เนี่ย 23.6 ก็เป็นแนวรับก็เป็นแนวต้านนะ ประมาณนี้ นะครับ ถามว่าแล้วตรงนี้เนี่ย นะครับราคาเนี่ยมันจะไปถึงไหน สมมติผมตีลงมาก่อนเนี่ย ถ้าเกิดว่า ตรงนี้เนี่ยมันเป็นการย่อนะครับของขาขึ้นเนี่ยนะครับแล้ว จังหวะ ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เป็นการย่อนะครับ ราคาจะต้องทะลุไฮไปก่อนนะครับ ราคาจะต้องทะลุไฮไปก่อน และเป้าหมายเนี่ยที่ใกล้ที่สุดที่น่าจะเป็นไปได้เนี่ยมันจะอยู่แถวๆ 2,200 สำหรับทองคำนะแต่ถ้าเกิดว่า ราคาเนี่ยมันเบรกลงมาข้างล่างเนี่ยถามว่าเป้ามันจะไปที่เท่าไหร่นะครับ ก็วัดจากตรงนี้นะครับขึ้นมา ก็คือ มันกลับตัวตรงนี้นะครับแล้วเป็นขาลงเลยนะแล้วจังหวะเนี่ยคือแค่การย่อเราก็วัด นะครับ ขาที่มันย่อเนี่ย เป้าหมายที่ใกล้ที่สุดนะที่ราคาจะลงไป ก็อยู่ที่ 1,767 แต่ราคาต้องทะลุกรอบด้านล่างก่อนนะครับ ก็คือต้องหลุด 1,860 ลงมาก่อนนะครับ แล้วก็อีกเป้าหนึ่งมันก็จะอยู่ข้างล่างเลยนะครับ 1613 นะครับสำหรับเครื่องมือตัวนี้นะครับ ถามว่าใช้กับตัวอื่นได้ไหมนะ ใช้ได้นะครับใช้ได้กับ ทุกอย่าง ผมขอใช้ GU นะครับ อย่างจังหวะนี้ นะครับยังไงนะครับจังหวะนี้เนี่ยยังไง สมมุติ ตรงนี้เนี่ยสมมุติมันเป็นขาลงนะ แล้วเรามองว่าตรงนี้มันย่อ นะแล้วถ้าเกิดว่ามันทะลุลงมาเนี่ย นะครับถามว่าเป้ามันจะลงไปที่เท่าไหร่ที่ใกล้ที่สุดที่เป็นไปได้เนี่ยคือแน่นอนว่า 1.26 นะครับ มีโอกาสลงมาถึงแน่นอนแต่มันต้องหลุด แนวรับนี้ก่อนนะครับ 1.276 นะ ถึงจะลงไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมไม่ได้มอง ว่ามัน เป็นขาลงแต่ผมมองว่าโอเคมันย่อเนี่ย นะครับผมมองว่ามันย่อเนี่ยถามว่ามันจะย่อไปที่เท่าไหร่นะครับ สมมติผมตีจากจุดนี้เลยนะครับขึ้นมาเนี่ย ซึ่งตรงนี้มันเป็นแนวรับพอดีนะครับที่ สัดส่วน 38.2 เนี่ยก็เป็นแนวรับนะครับผมก็ต้องมาดูว่า ราคาเนี่ยมันหลุดหรือเปล่า ถ้ามันหลุดเนี่ยมันน่าจะลงมาที่50หรือเปล่านะครับหรือมันน่าจะลงไปที่ 61.8 นะครับเพราะว่าถามว่าเป็นไปได้ไหมที่ลงไปที่ 61.8 ก็ยังเป็นไปได้อยู่นะครับ ก็สังเกตว่าตรงนี้เนี่ยตรงสัดส่วน 23.6 มันก็มีนัยสำคัญนะ มันก็เป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญชุดหนึ่งนะครับเนี่ย มันเทสกันตั้งแต่ตรงนี้แล้ว นะครับพอหลุดลงมาเนี่ยก็ยังขึ้นมาเทสอีกทีหนึ่งนะครับ ที่ราคาตรงนี้ 1.299 นะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องมือ Fibonacci นะครับที่ ค่อนข้างแปลกนะครับแต่ว่ามีประโยชน์มากนะครับคือมันไม่มีเครื่องมือไหนที่มัน สามารถบอกเราได้ว่าราคาเนี่ยจะย่อลงไปที่เท่าไหร่แล้วก็ ไม่มีเครื่องมือไหนที่บอกได้ว่าราคาเนี่ยจะวิ่งไปที่ราคาเท่าไหร่ นะครับ ก็มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับสำหรับ Fibonacci ที่บอกว่าโอเคราคาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะวิ่งไปถึงจุดนี้นะครับหรือราคาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะย่อลงไปถึงตรงนี้นะเราก็สามารถที่จะใช้ ความเป็นไปได้ตรงนี้เนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับ เราก็สามารถ buy on dip นะครับหรือเราจะใช้มันในการตั้ง TP ก็ได้นะครับ ตั้ง stop loss ก็ได้ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือในการ ช่วยเทรดที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับครบเลยในตัวเดียวนะครับ โอเคก็ กลับมาที่สไลด์ก่อนนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ผมพูดไปแล้วนะว่าวิธีการหาเป้าหมายนะครับเวลาที่ราคาย่อเนี่ย นะครับมันก็จะส่วนมากเนี่ยมันมักจะย่อลงมาที่61.8 นะครับ แต่ว่าเครื่องมือ Fibonacci โดยมาตรฐานเนี่ยมันจะไม่มีสัดส่วน 78.6 นะครับซึ่งบางทีเนี่ยราคามันก็มักจะย่อลงไปที่ 78.6 เหมือนกันตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องไปตั้งค่าเองนะครับ เดี๋ยวผมสอนตั้งค่า ไว้ด้วยนะครับ วิธีตั้งค่านะครับเราก็ต้อง ตีมาก่อน 1 อันนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับให้จุดเนี่ยมันขึ้นนะว่าเราเลือกเครื่องมือตัวนี้นะครับคลิกขวา แล้วก็เลือกFibo Property นะครับ ส่วนมากมันจะเด้งมาที่หน้านี้ก่อนนะครับให้เราเปลี่ยนมาที่ Fibo Level นะครับหน้าที่2นะครับเราจะเห็นแถบตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือจุดที่ เราจะสามารถ เซตค่า สัดส่วนได้นะครับให้กด add นะครับแล้วมันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ นะครับสำหรับตรง คอลัมน์ด้านซ้ายเนี่ยให้เราใส่ นะครับ ในรูปของทศนิยมนะครับ 78.6% เนี่ยมันก็เท่ากับ 0.786 นะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยเราก็ใส่ 78.6 ไปเลยนะครับ ก็คลิกโอเคนะครับเนี่ยเราก็จะเห็นว่า สัดส่วนที่ 78.6 มันก็จะเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากให้ราคาเนี่ยมันโชว์ตรงนี้ด้วยเนี่ยนะครับเราก็สามารถตั้งค่าได้เช่นกันนะ ตรงคอลัมน์ด้านขวาเนี่ยนะครับ ให้เราใส่ เท่ากับ เปอร์เซ็นต์ดอลลาร์เข้าไปนะครับ คลิกโอเคเนี่ยราคามันจะขึ้นมานะครับว่าที่สัดส่วนเท่านี้เนี่ยราคามันเท่ากับเท่าไหร่นะครับ มันก็จะขึ้นมาด้านท้ายแบบนี้นะครับก็ใส่ให้ครบทุกสัดส่วนนะครับมันก็จะขึ้นครบทุกอันเลย นะครับ โอเค แล้วก็สำหรับ ตัวที่2นะครับ ใช้ในการหาเป้าหมายของการเคลื่อนที่เนี่ยก็ ส่วนใหญ่นะครับก็คือสัดส่วนที่ 161.8 นะครับ ก็มีบ้างที่มันขึ้นไปที่ 261.8 นะครับแต่ว่าอยากให้ ใช้ 161.8 มากกว่าเพราะว่า มันมีโอกาสมากที่สุดนะครับเวลาที่เราจะใช้ตั้ง TP นะ โอเคนะครับ ก็ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับเครื่องมือ ที่มีชื่อว่า Fibonacci นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถไปฝึกใช้กันได้นะครับแล้ว คอยดูนะครับว่า โอกาสที่ราคามักจะขึ้นไปถึงที่สัดส่วนไหนเนี่ยมากที่สุดนะครับราคาเนี่ยมันน่าจะไป ชนที่สัดส่วนไหนมากที่สุดนะลองสังเกตด้วยตัวเองดูก็ได้นะว่า โอเค product ที่เราเทรดเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เราเทรดนะครับอย่างเช่นทองคำเนี่ยมันย่อตัวมันย่อไปที่เท่าไหร่ 61.8 ไหม นะครับหรือ 78.6 นะครับถ้าเราเทรด GU นะครับหรือ EU เนี่ยเราก็ ดูนะว่ามันย่อลงไปที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็หัดสังเกตตรงนั้นนะครับแล้วก็ จะได้เอามาประกอบในการเทรดในครั้งถัดๆไปนะครับก็ฝากให้ทุกคนเนี่ยลองฝึกใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ลาไปก่อนนะครับเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนะครับกับหัวข้อ ใหม่นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา รับชมและรับฟังนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ